อันนี้โรงแรมภูวรินทร์รีสอร์ทครับ
ภูวรินทร์รีสอร์ทเนาะ
ผม
โอ้ โคราชแม่นบ่
ใช่ โคราชครับผม
โอ้ย โคราชเด้อพี่น้องเนาะ โรงแรมรีสอร์ท ภูวรินทร์บ่อ้าย
ครับ ภูวรินทร์
ขออนุญาตเด้ออ้ายเด้อ อ้าย ครับ อ้ายเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่ เฮ็ดงานอยู่นี่บ่ครับ
แม่น เฮ็ดอยู่นี่นะครับ
โอ้ ดูแลความสะอาดอยู่นี่บ่
ครับ ทุกอย่างอยู่นี่ครับ
ครับ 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 อ้าย ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้ออ้ายเด้อ
ครับผม
ครับผม อ่านว่าหยังเด้ บาดทีนี้พี่น้องเอ้ย อยู่โรงแรมอยู่หม่องใดเด้บาดนี้ ภูวรินทร์บ่ บ่ตูนก็อ่านบ่ออกพี่น้องเอ้ย อ่านบ่ออกพี่น้อง ตื่นแต่เช้าแน่หน่อยหนึ่งมื้อนี้พี่น้องเนาะ ตาตุบๆ <laughs> ตื่นแต่เช้าแน่หน่อยหนึ่ง ตอนนี้อยู่โคราชเด้อพี่น้อง อยู่โคราชตอนนี้เนาะ เอา ก่อนอื่นกราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศเนาะ บ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ช่องบ่าวตูน Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่เมื่อคืน มาฮอดสิอยู่ประมาณตี 1 ตี 1 ครึ่ง มาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ตั้งโชเฟอร์เฮาบ่ไหว บ่าวเตียงบ่ไหวแล้ว ขอโตพักก่อนว่าซั่น นอนก่อนว่าซั่น เลยอยู่ แวะมาพักอยู่โคราชพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้อยู่โคราช ทีแรกก็ว่ายิงตรงเลย ว่าสิลงฮอดขอนแก่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อยล้าเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่เฮาก็ ทางพวกเฮาก็ตื่นแต่เช้าแน่หน่อยหนึ่งเมื่อวานนี่เนาะ เพราะว่าลงไปใส่บาตร ไปทำบุญ อยู่วัดป่านาพงเนาะ วัดนาป่าพง ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย พากันตื่นเช้าแน่หน่อยหนึ่ง นอนยิบเดียวเมื่อวานนี่ เริ่มเมื่อย ใส่บาตรหยังแล้วเรียบร้อยก็พอดีทาง มี FC เนาะ แม่ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่จังหวัดพะเยา เพิ่นมาเนี่ย เพิ่นก็สายปฏิบัติธรรมคือกัน มักทำบุญทำศีลว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็ถือโอกาสเลี้ยงข้าวเมื่อวานนี่ รับชมคลิปทางช่องบ่จันเด้อพี่น้องเนาะ มีแม่ใหญ่ใจดี แม่ป้าเพิ่นอยู่จังหวัดพะเยาว่าซั่น ພຸ້ນລະ ทางเชียงใหม่ພຸ້ນบ่เนาะ ทางພຸ້นแหล้วบ่ตูนว่า ขอเลี้ยงข้าวแหน่ว่าซั่นเนาะ ก็ทางทีมงานเฮา ก็บ่เตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ผู้ได้คนเมื่อวานนี่ FC เพิ่นก็มาได้ <coughs> บางท่านเพิ่นก็เข้าบ่อยอยู่ว่าซั่น ปฏิบัติธรรม เลื่อมใสศรัทธาว่าซั่นเนาะ บางท่านเนาะ บางท่านเพิ่นก็บ่เคยมาจักเทื่อว่าซั่น ก็ได้ <coughs> ขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง พอฮู้ข่าวทางบ่เตียงว่าแจ้งเนาะ ก็ทางที่ทางพวกเฮาแจ้งไปว่าสิไปวัดนาป่าพงว่าซั่น สิไปทำบุญว่าซั่น ก็เลยพากันนัดมาเมื่อวานนี่ เพิ่นก็เลยมาถ่ามา รอกันอยู่หั่นก็ล้นเติบ บางท่านเพิ่นก็บ่เคยมา มาก็ไกล เพื่อมาจุดหมายจุดประสงค์ของเพิ่นก็หนึ่งก็มา อยากมาพ้อบ่เตียงว่าซั่น อยากมาเจอทีมงานว่าซั่น สองมาก็อยากมาเห็นวัดนาป่าพงนำว่าซั่น สายปฏิบัติธรรมพี่น้องเอ้ย บางท่านเนาะ เมื่อวานนี่ก็เจออยู่เอื้อยเพิ่นผู้หนึ่ง เมื่อวานนี่ก็เพิ่นว่าเป็นคนเวียงจันทน์ว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็ได้ผัวคนไทยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจังหวัดใด ทางบ่ตูนก็ลืมเลย เพิ่นก็ดีใจว่าซั่น เห็นรถบ่เตียงจอดอยู่ ยังบ่เห็น บ่เห็นหยังก่อนละ ถ่ายรูปก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปก่อนนะ พอหันหน้ามาว่าตกใจว่าซั่น เพราะว่ามันอยู่ เพิ่นสงสัยเพิ่นลืมเบิ่งเด้พี่น้องเนาะ แนมไปว่า โอ้ย บ่เตียงว่าซั่นนะ ทางทีมงานว่าซั่น ดีใจเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้าแวะเวียนมาให้กำลังใจกับทีมงานโดยตลอดมาเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ อ่ะ มาต่อพี่น้องเอ๋ยเนาะ หลังจาก ป้าเพิ่นเนาะ FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น หลังจากเลี้ยงข้าวเสร็จแล้ว ทางพวกเฮาก็มาพอดีทางพี่เบิ้มเนาะ พ่อแม่พี่น้องอาจสิรู้จักกันดี พี่เบิ้ม หรือว่าไอ้เบิ้มเนาะ เฮาเอิ้นเรียกกันผู้ประดิษฐ์ปลากระป๋อง แต่บ่เถียงนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่ตูนก็มาพบพ้อทางอ้ายเพิ่นก็เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ไปแวะเวียนเยี่ยมยามตามข่าว อยู่ฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเนาะ ก็คือทางบ่เตียงถ่ายลงไปแล้ว เพิ่นก็ไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ กินอิ่มแล้วเรียบร้อย ก็ทางพวกเฮาก็เดินทางมาเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย เดินทางมาทีแรกก็ว่าจุดหมายปลายทางก็ว่าสิจิงตงเลย ทีนี้บ่ไหว ก็เลยขอพักก่อน ตอนนี้อยู่โคราช ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่โคราชเด้อ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่โรงแรมใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวตูนสิลองสลับกล้องไปให้อยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย พุ้นละป้ายเพิ่น แต่ว่า โอ้ บ่ฮู้ว่าอ่านจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวตูนอ่านบ่ออก พ่อแม่พี่น้องฮู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อเนาะ ตอนนี้อยู่โคราช ตอนนี้พี่น้องเอ้ย สิเป็นประมาณนี้บ้านพักพ่อแม่พี่น้อง บอกไปบ่มากก็หิวข้าวแล้วบัดทีนี้ ทางบ่าวตูนนอนกับบ่าวจันทร์พี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นแบบบ้านหลังเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นบ้านซี้แหละ ป้า ห้องเพิ่นสะอาด กว้างใหญ่ไพศาลงามพี่น้องเอ้ยเนาะ สะอาดหูสะอาดตาอยู่แบบคัก โอ้ ทางบ่าวเตียงลาวก็นอนอยู่หลังนั้น นอนอยู่บ้านหลังนั้น บ่าวเตียงนอนลงอยู่ นอนอยู่หั่นแหละ เดี๋ยวบ่าวตูนสิพาพี่พาน้องย่างเลาะๆอ้อมๆเบิ่งเด้อ แบบธรรมชาติดีดีพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ แต่บ่าวตูนบ่ฮู้ว่า พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ไส ว่าสิถามทางเอื้อยเพิ่นเมื่อกี้นี่เห็นย่างผ่านมาอยู่ บ่ฮู้ว่าไปทางใดเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ท่านใดอยู่ใกล้แถวนี้ก็แวะเวียนมาดิ้นนำแหน่เด้อเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้ออกเดินทางตอนใด น่าสิเป็นช่วงเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ รอทางบ่าวเตียงพุ้นละตื่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นก็เมื่อย เมื่อวานนี่ก็ได้ ก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ขับรถขับลาง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ลาวผู้เดียว ทางบ่าวตูนบ่าวจันก็บ่กล้าขับเปลี่ยน บ่กล้าขับซอยลาว ย้านพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งขาเมือ ได้ยินบ่าวจันว่าสิขอขับเปลี่ยนอยู่ว่าซั่น เพราะว่าขาไป มุกดาหารนี่ก็ รถก็ถนนหนทางก็ค่อนข้างสิบ่ ລົດກໍຊິບໍ່ຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາຂາເຂົ້າມາເນາະ ກໍເຫັນລົດກໍບໍ່ຫຼາຍ ກໍຖືວ່າອາຈານກໍວ່າໜ້າຊິຂັບໄດ້ຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນຄອມເມັນມາເດີ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍເປັນຫຍັງບ່າວຕູນຄືບໍ່ຢູ່ເຮັດການເຮັດງານຢູ່ນຳເມຍວ່າຊັ້ນ. ກະເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວຕູນກໍຄືເວົ້ານັ້ນລະ ກະບ່າວຕູນກະມາເຮັດວຽກເຮັດງານ ມາທຳໜ້າທີ່ຢູ່ ຊ່ວຍເຫຼືອກັນແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍເປັນງານອີກງານໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະທັງເມຍກະເຮັດຢູ່ ທັງສາວລັດສະໝີເພິ່ນກະເຮັດວຽກເຮັດງານກະຢູ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍໄດ້ຄ່ານົມລູກ <laughs> ທັງລູກຊາຍບ່າວຕູນກະກິນນົມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະອົດເອົາເນາະ ກະເພື່ອອະນາຄົດຂອງບ່າວຕູນ ແລະຄອບຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະອົດເອົາ. ແລ້ວຄິດຮອດກະຄິດຮອດຢູ່ນັ້ນລະ ຫາກແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດຊະ ຄືເວົ້ານັ້ນລະ ກໍຕ້ອງທຳໃຈ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍມີແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ກໍມັນງ່າຍແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໂລກໂຊຊຽວເນາະ ກໍມີແຕ່ວ່າໂທເອົາ ວິດີໂອຄໍເອົາ ຄິດຮອດກໍໄດ້ ວິດີໂອຄໍເອົາ ຕ່າງຄົນຕ່າງທຳມາຫາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເພື່ອລູກເພື່ອເຕົ້າເນາະ. ກໍມີແຕ່ວ່າຂໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງໃຫ້ເດີເນາະ ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕູນແດ່ເນາະ. ຝາກເຂົ້າກົດໄລກົດແຊ ຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຕູນຈົນຈົບ ແລ້ວບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີເນາະ. ບ່າວຕູນຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວົ້າໄປເວົ້າມາກໍຫິວເຂົ້າແລ້ວບັດທີນີ້ ເຮັດຈັ່ງໃດເດບາດນີ້ ບ່າວຈັນກໍຍັງບໍ່ທັນຕື່ນ ບ່າວຕູນຕື່ນກ່ອນໝູ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມັນບໍ່ຄຸ້ນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ຄຳວ່າປ່ຽນຫ້ອງປ່ຽນແຮ່ແຕ່ລະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນອນບໍ່ຄ່ອຍຫຼັບ ຊິມັກຕື່ນແຕ່ເຊົ້າແດ່ໜຶ່ງ ຄຳວ່າໄດ້ມື້ໜຶ່ງສອງມື້ ເລີ່ມແລ້ວບາດນີ້ ເລີ່ມຊິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕູນຊິເປັນແບບຊັ້ນ ຖ້າວ່າມາປຶບປັບນີ້ແລ້ວ ບ່າວຕູນບໍ່ຊິນໃນກັບການໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງນອນ ໝ່ອງຫຼັບໝ່ອງນອນເນາະ. ແຕ່ວ່າໄດ້ສອງມື້ສາມມື້ເຂົ້າໄປແລ້ວຊິຊິນແລ້ວບັດທີນີ້. ໂອ້ ທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນກໍນອນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫິວເຂົ້າ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປທາງໃດບາດທີນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິພາອອກຈັກໂມງ. ເບິ່ງ ໄປເບິ່ງກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ບ່າວຕູນຊິ ບ່າວຕູນວ່າຢາກປຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າບ້ານພັກຢູ່ໃສເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ນີ້ກໍທຳມະຊາດ ວິວສວຍງາມດີ ເປັນບ້ານຫຼັງດຽວຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕູນກັບບ່າວຈັນນອນນີ້ ບ່າວຕຽງນອນຫຼັງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ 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 ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ ຊິເປັນປະມານນີ້. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝ່ອງພັກໝ່ອງເຊົາ ທາງພວກເຮົາພັກກັນຢູ່ມື້ຄືນນີ້ເນາະ. ມາຮອດມື້ຄືນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຄລາດ ຕອນນີ້ຢູ່ໂຄລາດເດີ B3 ວ່າຊັ້ນ. ຕື່ນແລ້ວບໍ່ເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮຶບ ຄືງຽບແຕ່ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕື່ນແລ້ວບຸນີ້. ຊິປຸກເພິ່ນກໍຢ້ານເພິ່ນຮ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງຽບ ຕື່ນແລ້ວບຸເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ບາດນີ້ ຫິວເຂົ້າແລ້ວບາດທີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຢາກໃຫ້ພາລາວອອກໄປຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳບາດນີ້ ຫິວແລ້ວ. ໂອ້ ຢ້ານລາວຮ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍລາວເມື່ອຍເມື່ອຄືນນີ້ ຂັບລົດມາກໍຍອມຮັບຢູ່ ເມື່ອຍ ບໍ່ໄຫວແລ້ວວ່າ. ຕອນນີ້ກໍຈັກໂມງກໍຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງກ່ອນເດີ ບ່າວຕູນຂໍເບິ່ງກ່ອນ ປະມານ 10 ໂມງ. ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ຕື່ນດອກຊັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບໍ່ກ້າເລີຍ. ມີແຕ່ຖ້າ ມີແຕ່ຖ້າແຕ່ລາວຕື່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນພັກຜ່ອນກ່ອນ. ເຂົ້າໃຈລາວຢູ່ ເພາະວ່າລາວຂັບລົດເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວປະມານ 10 ໂມງ 11 ໂມງພຸ້ນລະ ດຽວລາວຊິຕື່ນ 11 ໂມງ ດຽວກໍຕື່ນລະ. ດຽວບ່າວຕູນຫາຍ່າງເລາະເບິ່ງແຖວນີ້ກ່ອນ. ຕື່ນແລ້ວກໍພຸ້ນລະ ບັດນີ້ມຸ່ງໜ້າຈຸດໝາຍປາຍທາງນີ້ກໍຂອນແກ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂອນແກ່ນ ກະຊິລົງໄປຫາທາງນ້ອງໝູເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ. ຊິລົງໄປຫາທາງນ້ອງໝູເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ດຽວພາເລາະເບິ່ງເລາະຊົມໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄຫນໆເຮົາກໍໄດ້ເຂົ້າມາແລ້ວ ແຕ່ຍອມຮັບວ່າສະອາດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະອາດຫູສະອາດຕາ ງາມ ແບບວິວທຳມະຊາດເລີຍ. ຢູ່ຮົ່ມຢູ່ເງົາເຢັນ ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພໍ້ອ້າຍເພິ່ນບາດນີ້ ຊິໄດ້ຖາມຂ່າວຖາມຄາວກ່ອນບາດທີນີ້ເນາະ. ຢູ່ໃສເດ້ຮ້ານກັບເຂົ້າບາດນີ້ອ້າຍ?
มัน
ເປີດແລ້ວບໍ່?
ตรงนี้ก็มีนี่
ບໍ່?
ครับ ข้างร้าน ร้านขายของชำอยู่
ໂອ້ ໄກບໍ່ອ້າຍ?
นี่ใกล้ๆ
ໃກ້ໆນີ້ບໍ່?
ครับผม
ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
อาหารตามสั่ง
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຮງແຮມຫຍັງນີ້ອ້າຍ?
อันนี้โรงแรมภูวรินทร์รีสอร์ทครับ
ພູວະລິນຣີສອດເນາະ.
ผม
ໂອ້ ໂຄລາດແມ່ນບໍ່?
ใช่ โคราชครับผม
ໂອ້ຍ ໂຄລາດເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ໂຮງແຮມຣີສອດ. ພູວະລິນບໍ່ອ້າຍ?
ครับ ภูวรินทร์
ຂໍອະນຸຍາດເດີອ້າຍເດີ ອ້າຍ ครับ ອ້າຍເຮັດວຽກຢູ່ນີ້ບໍ່? ເຮັດງານຢູ່ນີ້ບໍ່ຄັບ?
ແມ່ນ เฮ็ดอยู่นี่นะครับ
ໂອ້ ດູແລຄວາມສະອາດຢູ່ນີ້ບໍ່?
ครับ ทุกอย่างอยู่นี่ครับ
ຄັບ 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 ອ້າຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຄັບເດີອ້າຍເດີ. ຄັບຜົມ. <laughs> ໂອ້ ສະແດງວ່າຢູ່ຂ້າງໜ້ານີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ເປີດແລ້ວບໍ່ເນາະ? ນີ້ກໍທາງເຂົ້າເມື່ອຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນີ້ປ້າຍປະຕູນານໝອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໄປ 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 ໄປຊະ. ງາມ ງາມ ງາມ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄອມເມັນມາກໍວ່າ ບໍ່ຕູນວ່າຊັ້ນ ຢ່າໃສ່ກ້ອງໄວໄດ້ເດີວ່າຊັ້ນ ແມ່ລາຍຕາວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍເນາະ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີແມ່ເດີເນາະ. ບາງເທື່ອ <laughs> ບໍ່ຕູນກໍລືມພີ່ນ້ອງ ລືມໝູນໄວແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີເນາະ. ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ອາດຊິໄດ້ພົບພໍ້ກັບນ້ອງໝູເພິ່ນ ຟັງເບິ່ງ ເດີນທາງບໍ່ຮູ້ວ່າຈາກໂຄລາດໄປຫາຂອນແກ່ນນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຈັກໂລເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຈັກໂລ. ດຽວເບິ່ງໂຊເຟີເຮົາກ່ອນ ເບິ່ງບ່າວຕຽງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕື່ນແລ້ວກະຊິພາກັນໄປຈັກໂມງ ພາກັນອອກຈັກໂມງ ແຕ່ຕອນນີ້ນະຍັງພັກຢູ່ໂຄລາດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍັງພັກຢູ່ໂຄລາດຢູ່. ບໍ່ແນ່ອາດຊິຕື່ນມານີ້ ອາດອອກໄປແລ້ວກໍອາດຊິເດີນທາງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮອດພຸ້ນກໍຈະວ່າຊ່ວງຄ່ຳໆບໍ່ຈັກ.
หมอจันก็ยังบ่ตื่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เอามานั่งก่อนบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็สิออกไปผู้เดียวก็จั่งใดบุ ถ้าหมู่ก่อน ถ้าหมู่ตื่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ออกไปกินพร้อมกันเด้อ อยากก็อดเอาแน่นึงแหละ หากินขนมกินน้ำไปเถอะพี่น้อง <laughs> ตื่นแต่เช้าแน่นึงเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องหมูคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่าภาวนาขอให้น้องเพิ่นหายไวๆ เนาะ สิได้กลับบ้านไวๆ สิได้กลับไปอยู่นำแม่ อยู่นำญาติพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นก็พอแฮงละ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ย ก็อยากเห็นหน้าเห็นตาลูกเนาะ ก็อยากเห็นโฉมหน้าของน้องหมู อยากเห็นใบหน้าใหม่ของน้องหมูเนาะ ทางแม่เพิ่นก็ดีใจแล้วบัดทีนี้ ทางเฮาก็อยากเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ทางน้องเพิ่นก็ได้ยินบ่าวเตียงโทรถามข่าวถามข่าวก็ว่า โทรถามข่าวทางพี่จ๋าก็ว่า คือว่ากินข้าวแล้วบ่ หรือจั่งใดเนาะ หรือว่าอยากย่างอยากหยัง คือว่าดีขึ้นได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าจั่งใดก็ไปเบิ่งเนาะ สิบปากเว้าบ่ต่อตาเห็นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็มื้อนี้ละอาจสิได้ไป ถ้าว่าไปฮอดค่ำก็อาจสิบ่ได้เยี่ยมพี่น้อง อาจสิเป็นมื้ออื่นเด้อ อาจสิเป็นมื้ออื่น ทางพวกเฮาจะได้เข้าไปเยี่ยมไปหาน้องหมูเนาะ ก็ยังอยู่แถวขอนแก่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ออกมื้อใดเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าสิได้กลับมื้อใด ก็มีแต่ว่ารอฟังคำตอบจากแพทย์จากหมอเพิ่นว่าสิอนุมัติ หรือว่าให้ออกมื้อใดเนาะ เบิ่งตามอาการน้องเพิ่น สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซั่น บ่ว่าใดอย่าห่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวตูนก็ก่อนอื่นเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามนะครับ ชมคลิปของบ่าวตูนและทีมงานจนจบบ่ข้ามโฆษณาเด้อ บ่าวตูนขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ที่ขาดบ่ได้นี่ก็คือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวตูนโดยตลอดมาเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ และทีมงานเนาะ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้ FC เบิดสู่คู่สู่คน ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะ จงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ สาธุเนาะพี่น้องเอ้ย ไป สำหรับคลิปนี้บ่าวตูนก็บ่มีหยังใด มีแต่ว่าแจ้งพี่แจ้งน้อง ตอนนี้อยู่โคราช พักอยู่โคราชเด้อ มื้อคืนนี่มาฮอดมื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่า FC พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้แถวนี้อยากมาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงนะ ทางพวกเฮาก็แวะเวียนมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนเที่ยงนี่ แวะเวียนมาเยี่ยมยามได้ ได้ผู้ใดคนก็ว่าไปกราบย่าโมเด้อว่าซั่น อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งทางซูเปอร์เฮาเนาะ ว่าเพิ่นสิไหวบ่ หรือจั่งใดพี่น้องเอ้ย ถ้ามีโอกาส ถ้าบุญฮอดจอดถึง ก็บ่แน่อาจสิได้ไปเนาะ ก็สิได้ไปกราบไหว้ย่าโมพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวตูนก็บ่เคยไปจักเทื่อดอก ก็คำว่ามีบุญฮอดจอดถึงเพิ่นก็อาจสิได้ไปเนาะ ก็คือกันกับไปวัดมื้อวานนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวตูนบ่เคยไปจักเทื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่แจ้งพี่แจ้งน้องคือว่าแหละเนาะ บ่าวตูนก็สิขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ่าวตูนขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย